เอาแล้วครับ FC ครับหมานต่อเนื่องเลย FC ยิ่งถือชะโดโอ้แมนโอ้ยดีใจบ่ผิดบ่ถือ FC ปลาค่อใหญ่ครับเบิ่งครับนั่นมันสูครับนั่นครับน้ำติงนึกๆอยู่นั่น FC บ่รู้ว่าไส้ขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวบ่าวหมูขออนุญาตนะครับย่านปลาหลุดหรือว่าย่านปลาขาดไปเนาะจะถือจุดไหนครับหูว่าเป็นปลาช่อนครับ ใส่ใหญ่เลย FC เดี๋ยวบ่าวหมูขออนุญาตนะครับลงไปตั้งกล้องแล้วก็คงได้ลงไปเอาปลาละ FC เอามาตามเบิ่งกันครับผม เอาครับมาเบิ่งกันต่อครับ FC บ่าวหมูสิลงไปเอาปลาครับ คันถือบ่จังบ่อันนี้บ่าวหมูก็สิเอาค้อนตีเอาเลย FC ค้อนที่ตีชะโดนะครับผม หมายเดียวกันครับชะโดครับใส่3โลนั่นละ เดี๋ยวลงไปเบิ่งใส่ปลากันครับ บ่าวหมูว่าใหญ่อะครับปลาตัวนี้น่าจะถึง2โลครับ FC อยู่บ่คือบ่เห็นดินนะครับ เห็นใส่ปลาตัวนะ โอ้ยหางไทย โอ้โอ้โอ้ลงมากับเหยียบเลย ใส่ปลา เอา ไม่ไปละตี หาปลาไปเห็น FC ครับ เห็นแต่เสื้อ เห็นแต่เสื้อเห็นแต่เสื้อ อยู่บ่ อุ้ย โอ้ยบ่หมูข้าที่ไปเอากล้องบ่แม่นไปละตีครับ เสียดายดี โอ้อยู่ FC อยู่เห็นแล้วครับ เห็นปลาแล้ว โอ้ ประมาณโล8โล7โล8คือเก่า FC ปลา เดี๋ยวเราไปเกาะอยู่ตรงไหนอู้มีน้ำ ไปพันบ่ เขายังสู้นะครับ FC ครับ ปลายังสู้ โอ้ไปพันไปจังไดดอก หลอดไปจังไดพันไปจังไดมีแต่น้ำ โอ้ยจังได FC ปลาไม้นี่ปลาตัวใหญ่อยู่ครับปลาตัวใหญ่ แต่ น้ำครับมีแต่น้ำ นักยังไงหน่อย FC โอ้หัวครับ หัว ดีนะมันลูกปืนทะลุให้ FC เอ้ย โอ้โอ้โอ้ เอาขึ้นไปแบบไรเนาะเป็นเนาะ ว่าหมู คิดยากเลยวะ งาม นี่ครับ FC ครับใส่ปลา โล6โล7หอดบ่ โอ้ งามครับ FC นี่ครับ เด็ดเด็ดเด็ด ช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ แต้มแล้วบ้าหมู ยิงปลาบ่อยากเสียเปรียบปลาก็ลงเอาโลด FC เฮ้ย หัวเอาขึ้นยากแน่ลงเอาโลดครับ เพราะส่วนมากปลาช่อนบ่ขึ้นน้ำเลิกดอกขึ้นอยู่ตื้น จังบ่าหมูลงเอานี่ล่ะ บ่ลงเอาบ่ได้ ย่านมันขาดครับเสียดาย จอบซัวปลาสิขึ้นให้ได้ยิง FC บ่แม่น น้อยๆนาทีครับ อยู่นี่บ่าวหมูบ่แม่นอยู่รวมเกือบ2 ชั่วโมงแล้วติครับ ว่าเห็นปลาใหญ่ไว้จังไดมันก็ต้องขึ้นมันก็ อาจจะใช้เวลาเนี่ย FC เพราะว่าปลามันบ่าวหมูเคยมายิงแล้วเนาะ ได้ทั้งปลาชะโดได้ทั้งปลาค่อแล้วเนาะ เอ้ยปลาตัวว้าว ตัวแม่นี่ว่าแม่มัน2 โลนี่ว่าแม่มัน เนียนเลยเนี่ยปลา งามงาม FC ดินแห้ง ครับ สุดยอดเลย FC ครับ เดี๋ยวเอาถุงยางมาใส่ก่อน FC นี่สิปลดเลยปะ สุดยอดครับ เอฟซี ครับ หมายนี่บ่าวหมูจัดไป 3 แต้มแล้ว ชะโด 3 โล ปลาช่อนโตได้ไปก่อนโล 7 ครับ ตัวนี้ก็สิประมาณนั้นแหละครับ โล 6 โล 7 ปลางามๆ สุดยอด เด็ดอีหลี นี่ เอา เอฟซี ครับ ไว้เบิ่งคลิปต่อไปครับ ขันหมานบ่าวหมูจะถ่ายเบิ่งอีกครับ